ขั้นตอนแรกซอยขิงกับตะไคร้ ตั้งไฟกลางแล้วใส่ขิงกับตะไคร้ลงไป หลังจากที่เอาขิงที่ทอดเมื่อกี้ขึ้นก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ระหว่างที่รอปลาเสร็จนะคะ เราก็ไปทำจิ้มต่อเลยค่ะ ใส่พริกลงไป ตามด้วยผักชี และกระเทียม บีบมะนาวลงไป ใส่น้ำปลาลงไป ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน นำพริกไปใส่น้ำปลาเพื่อทำน้ำปลาพริก หลังจากเตรียมทุกอย่างเสร็จก็เอาขิงตะไคร้กระเทียมเจียวมาโรย เสร็จแล้วค่ะปลาทอดสมุนไพร เราได้เรียนเชิญผู้ชิมจากเพื่อนมาคอมเมนต์ด้วยค่ะ
ครับครับวันนี้พวกผมก็จะมาชิมปลาทอดของเพื่อนนะครับในชิมแบบเพียวๆนะครับนี่
กินอะไรกิน
พี่รีบยืมกล้องได้ไหม
อืมโคตรอร่อยครับโคตร
นี่นะครับ อืม อร่อยครับอร่อย
อ่า
หอมสมุนไพรนิดนึง
ใช่หอมหอมมากเลย
หอมมากครับ ขอบคุณครับ
หอมครับ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ